ผมช่างเล็ก พี วัน นะฮะก็วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการต่อกล้องมองหลังของรถ Toyota Vigo นะฮะ ก็ จะเป็นจอ เจ็ด นิ้วนะครับ ชื่อว่า CarMax เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ในกล่องก็จะมีอุปกรณ์ อย่างเช่น ใบรับประกันนะฮะใบรับประกัน แล้วก็คู่มือการใช้งาน นี่ก็จะเป็นตัวจอนะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นรีโมทนะครับรีโมท นี่ก็เป็นสาย เอ ซี สำหรับต่อสัญญาณ เข้ามานะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นกล้องมองหลังนะครับ ข้างในก็จะมีอุปกรณ์ เป็นตัวกล้อง นะครับตัวกล้องมองหลัง แล้วก็สายต่อ เอ วี นะฮะ สาย เอ ซี นะครับ คือปัญหาของการ ต่อกล้องมองหลัง รถ Toyota Vigo นี้ จะเกี่ยวกับว่าการ รถ Toyota Vigo จะมีวิทยุที่ดีติดมากับรถ นะครับแล้วก็ลูกค้าไม่อยากจะถอดวิทยุออก ก็สามารถใช้กับตัวนี้ได้นะฮะโดยการติดแปะไว้ที่ กระจกมองหลังเดี๋ยวเราไปดูกันที่ในรถนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการติดตั้งนะครับเมื่อเราได้มาแล้วก็ เราก็มาติดกับกระจกมองหลังนะครับ ล็อกเข้าไป นะครับ ส่วนด้านข้างนี้ก็จะเป็นเสียบ ช่องเสียบ ยู เอส บี นะฮะ เอส ดี card ก็จะเล่นได้ เอ็ม พี สาม เอ็ม พี โฟร์ แล้วก็ JPEG นะฮะสามารถเล่นได้ อ่าก็ ก็มาดูวิธีการ ทำงานของเขา นะฮะเมื่อเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ อ่ากระจก ก็จะตัดไปเป็นกล้องมองหลังนะฮะครับส่วนก็ถ้าเราปิดเครื่องนะถ้าเราปิดเครื่องก็จะกลายเป็นกระจกมองหลังตามปกตินะฮะจะเห็นด้านหลังตามปกติ นะครับก็ใช้แทนเป็นตัวกระจกตัวนี้ นะครับผมจะมาแนะนำกล้องนะสามชุดนะฮะก็ชุดแรกก็จะเป็นกล้องแบบปีกผีเสื้อนะฮะก็วิธีการติดตั้งก็จะใช้ยึดนะฮะเกี่ยวกับ
แถมมา
ยึดที่แถมมานะฮะตัวนี้เป็นกล้องที่แถมมากับตัวจอเลย ส่วนในตัวที่สองนะครับจะเป็นกล้องที่ใช้ระบบเจาะนะฮะเจาะกับ กันชนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้จะติดตั้งยากนิดนึงนะครับ ส่วนตัวที่สามนะจะเป็นกล้อง iCam สี่นะฮะของ Concept เขาก็ตัวนี้จะเป็น ตัวที่ติดตั้งแล้วสวยงามมากนะฮะเก็บรายละเอียดได้ทุกเม็ดเลยครับผม ถ้าสนใจรายละเอียดก็สามารถติดต่อมาทางเราได้นะด้วยเบอร์โทร ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า หรือว่าเว็บไซต์ของเราที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดี